ผมประเดิมนะครับดีครับกำลังหาแหล่งข่าวเลยครับ ต้องเตรียมไอ้ต่อพรกฉุกเฉินเข้าป่ะ เรื่องใต้ครับในฐานะดูต่อว่าต่อครับ
ถ้าพูดถึงสอบตกับ พรบเกี่ยวกับพระราชกำหนดเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย สอบตไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับเป็นเรื่องของ สภาความมั่นคง นะเป็นเป็นเรื่องของสภาความมั่นคงซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงแต่ทราบว่านะครับ ในเรื่องของการต่อ ในพื้นที่ ซึ่งมี มีความไม่ ไม่ราบไม่ราบรื่นหรือว่าเป็นส่วนของความมั่นคงที่พูดกันเนี่ยทั้งหมดเดิมทีเดียวมันเริ่มต้นจากสามสามอำเภอ ปัจจุบันนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้วสิบเอ็ดเหลือยี่สิบสอง แล้วการประชุมครั้งที่ผ่านมาของสภาความมั่นคงในรัฐบาลก่อนนั้นเนี่ยเขาประชุมไว้ให้แล้วนะครับประชุมไว้แล้วเนี่ยก็ได้ยกเลิกไปอีกหนึ่งอำเภอหนึ่งอำเภอในพื้นที่ของปัตตานีนะครับแล้วก็คงเหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด อำเภอที่ยังยังคงคงคงสถานภาพ เดิมไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงแต่ว่าได้ติดตามดูว่า ตรงนี้ จะเป็นอย่างไรโอกาสข้างหน้านะครับก็ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับสอบตโดยตรงนะครับคงคงเดินไปไปตามปกติ และค่อยๆค่อยเลิกไปใน ในแต่ละสถานการณ์ต่อไปในวันข้างหน้าทุกสามเดือนกฎหมายพระราชกำหนดฉบับนี้ จะมีผลใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ทุกสามเดือนนะครับมันมีอายุแค่สาม สามเดือนแล้วก็ต้องว่ากันใหม่
แปลแปลความว่าน่าจะต่อใช่ไหมฮะแล้วก็ลดแต่ลดจำนวนอำเภอใช่ไหม
มันมันลดทั้งหมดเลยไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันเกิดพระราชกำหนด นะมีพระราชกำหนดในสมัยรัฐบาลของท่านนายกทักษิณเนี่ย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่ง ยกเลิกกฎอัยการศึกทั้งหมด แล้วมีพระราชกำหนด สถานการณ์ฉุกเฉินนี้ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด นะฮะอันนี้ เมื่อ ยกเลิกพื้นที่ สถานการณ์ฉุกเฉินตรงนี้ก็ ถ้ายกเลิกอีกนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ใช้พรบ ปกติธรรมดาดำเนินการ
ในฐานะกำกับกระทรวงยุติธรรมได้ยินเรื่อง พรรคโทษของคุณทักษิณบ้างไหม
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ ไม่ทราบครับไม่ทราบอันนี้ผม ผมกำกับดูดูแลไม่ใช่เป็นคนสั่งการนะครับเป็นผู้กำกับดูแลก็ ในเรื่องที่กระทรวงแต่ละกระทรวงจะเสนอหนังสือมาเพื่อเอาเข้าครม.อะไรต่างๆหรือมีคณะกรรมการที่ผม ได้รับมอบหน้าที่ทำหน้าที่ประชุมเนี่ย ถึงจะประชุมแต่ในขณะนี้ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ
แล้ว ถ้าแก้รัฐธรรมนูญเสร็จนี่ก็ยุบสภาเลย
คงไม่เกี่ยวกันนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญกับเรื่องของการบริหารงานของรัฐบาลเนี่ย ผู้คนอาจจะไปตีราคา หรือคำนวณเวลา ในการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะใช้เวลาสองปีสามปี แล้วก็ มาคำนวณระยะ เวลาในการทำงานของรัฐบาล ในช่วงที่พระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กำหนดไทม์ไลน์ในเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะใช้เวลา ทั้งหมดเนี่ย ซึ่งซึ่งเอาเวลาต่างๆทั้งสองเรื่องเนี่ยมา มา เปรียบเทียบกันนะฮะแล้วก็พูดสองเรื่องสามเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแต่ว่ามันคนละเรื่องนะครับคนละเรื่องผมคงไม่ไม่สามารถไป คำนวณเวลาดังกล่าวตรงนี้เพื่อให้มันเป็นประเด็น ที่ประชาชนฟังแล้วจะสับสนมากกว่า
แต่เรื่องรัฐธรรมนูญนี่ฝ่ายค้านเขาพยายามพยายามจะทวงถามว่าคือเพื่อไทยเคยพูดไว้ไงคะว่า
โอเคนะครับอันนี้ก็
เรื่องแถลงการณ์
ก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่ตรงนี้โดยตรงก็ให้ให้ตอบพูดคุยกันไปนะครับเป็นเรื่องนี้เรา เอาเป็นฝ่ายบริหารตรงนี้ก็ขอจะทำในเรื่องของของบริหารรับผิดชอบตรงนี้ตอบคำถามได้ตรงนี้ครับ
ในฐานะที่เชี่ยวชาญการเมืองและเคยอยู่กระทรวงเกษตรมาก่อนนะเห็นเขาแบ่งงานกัน ไม่ไม่ลงตัวนี่จะทำให้รัฐบาลเกิดรอยร้าวเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าสามพรรคแบ่งงานไม่ลง
การแบ่งงานในกระทรวงที่มีรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็ จะมีข่าวสารออกมาในลักษณะนี้นะฮะแต่สุดท้ายก็คงจะต้อง ต้องตกลงกัน ได้ด้วยดีนะครับคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องการเริ่มต้นของการทำงานก็จะมีปัญหาดังกล่าวนี้แล้วค่อยพูดค่อยคุยกันก็คงจบครับไม่มีอะไรนะครับ
แล้วในฐานะที่เคยดูเรื่องยาเสพติดนะจะไปช่วยนายก
อ๋อ
เห็นจะเอาจริงเอาจัง
ผมผม
ยาบ้าหมด
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องยาเสพติดเนี่ย ผมดีใจมากเลยที่พระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เอาจริงเอาจังตรงนี้และผมก็คิดมาอยู่ในใจตลอดเวลาว่ายาเสพติดเนี่ย ในระดับรัฐมนตรีเนี่ยทำไม่สำเร็จหรอกนะฮะในระดับรัฐมนตรีเนี่ยหมายความว่ามันเป็นงานที่ ที่ไม่ใช่รัฐมนตรีหรือใครต่อใครเนี่ยไม่ไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่า เอาเอาง่ายๆเนี่ย การปราบปราบยาเสพติดเนี่ยที่ผมมองดูเนี่ยมันต้องใช้ ทั้งสี่ขานะทั้งสี่ขาขาที่หนึ่งคือปปส ปปสอยู่ที่กระทรวงนะครับรัฐมนตรีมีปปสอย่างเดียวในขาที่สองเนี่ยปปงนะครับปปง ซึ่งนายกรัฐมนตรี เอาเอาไว้ดูแล ในส่วนตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของการยึดทรัพย์ ก็จะเป็นกำลังสำคัญหลักหรือเป็นกฎหมายฉบับสำคัญนี้เป็นขาที่สอง ขาที่สามคือตลตำรวจนะครับตำรวจเนี่ยเป็นฝ่ายจับและก็ สืบสวนสอบสวน ขยายผลในชุดแรกเนี่ยเป็นขาที่สาม และขาที่สี่นะครับขาที่สี่เนี่ย เป็นเรื่องของ สรรพากรนะครับเป็นเรื่องของสรรพากรและเป็นเรื่องของกฎหมายที่จะเข้ามาดำเนินการลักษณะของหลังจากการตรวจสอบทรัพย์สินแล้วเนี่ยถ้าหากว่า ผู้ค้ารายดังกล่าวนั้นเนี่ยยังรอดในประเด็นของ การยึดทรัพย์นะครับเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินของปปงแล้วเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการของกระทรวงการคลังคือภาษีท่านนายกรัฐมนตรีได้ดูทั้งหมดสี่ส่วนนะสามส่วนสามส่วนและสี่ส่วน มันเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมมารวมกันทั้งหมดเลยเนี่ย เป็นงานที่ ผมมีความสุขมากที่เห็นท่านนายกรัฐมนตรี เอาเรื่องนี้มาดูอย่างจริงจังครับ พอแล้วมั้ง